สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Nava DIY นะครับผม วันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารเช่นกันครับ ซึ่งในหน้าร้อนนี้นะครับผม การรับประทานอาหารเนี่ยเราต้องเลือกรับประทานนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการรับประทานอาหารบางอย่างเนี่ยมีผลต่อสุขภาพโดยเฉพาะในหน้าร้อนครับ วันนี้นะครับเราได้นำเอาอาหารทั้งหมด ห้า อย่างครับ ที่ไม่ควรรับประทานโดยเด็ดขาดนะครับในหน้าร้อน ซึ่งจะเกิดผลเสียต่อร่างกายอย่างมากเลยครับผม อาหารทั้ง ห้า อย่างนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับเราไปดูอย่างแรกกันเลยนะครับ ก็คือผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงนั่นเองครับ จริงๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนนะครับ ผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยก็ต้องควบคุมปริมาณไม่มากจนเกินไปครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทานมากเกินไปก็จะเกิดภาวะของการอ้วนครับ แล้วก็จะส่งผลต่อโรคต่างๆ เช่นโรคเบาหวานเป็นต้นครับอาหารอย่างที่สองก็คืออาหารประเภทมันๆและทอดๆนี่แหละครับผม ไก่ทอดลูกชิ้นทอดนะครับ กล้วยแขกและอื่นๆอีกมากมายครับ อาหารทอดเหล่านี้นะครับ จะมีอาหารที่เป็นลักษณะของน้ำมันมากเกินไปครับ ทำให้เราได้รับพลังงานสูงขึ้นครับ ยิ่งเจอกับอากาศร้อนๆเข้าไปนะครับผม นอกจากจะอ้วนง่ายแล้วนะครับ ยังเสี่ยงต่อเป็นโรคร้อนในแล้วก็เจ็บคออีกด้วยครับอาหารชนิดที่สามนะครับ ก็คือแอลกอฮอล์นั่นเองครับ แอลกอฮอล์นะครับช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย เพราะแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้ร่างกายรู้สึกร้อนวูบวาบจากการขยายตัวอย่างรวดเร็วของเส้นเลือดครับ ดังนั้นหากไม่อยากร้อนไปกว่านี้นะครับ ก็อย่าเสี่ยงดื่มแอลกอฮอล์จะดีกว่าครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่แช่เย็นก็ตามครับมาถึงอาหารชนิดที่สี่ก็คือเนื้อแดง เนื้อวัว และเนื้อแพะครับ เนื้อสัตว์เหล่านี้นะครับจะให้พลังงานสูงเช่นกันครับ แม้ว่าจะไม่ได้สั่งเนื้อติดมัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อสัตว์เหล่านี้จะมีไขมันแทรกอยู่ในทุกส่วนโดยธรรมชาติอยู่แล้ว อย่าเพิ่มไขมันให้กับพุงมากไปกว่านี้อีกเลยครับมาถึงอาหารชนิดที่ห้าก็คือหอมกระเทียมครับ ถึงแม้ว่าจะมีประโยชน์มากนะครับ แต่ก็เพราะว่ากำมะถันครับ ตัวเดิมที่พบอยู่ในทุเรียนนั่นแหละครับผม และผลไม้ที่มีรสหวานหลายชนิดเนี่ย จะทำให้ร่างกายนะร้อนเกินไปครับ ดังนั้นการทานก็ควรอย่าทานมากเกินไปนะครับครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับท่านที่ชมไปแล้วนะครับ มีความเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ หลังจากจบคลิปนี้นะครับ จะมีช่วงที่ให้ท่านกดติดตามนะครับผมลองดูนะครับว่าท่านจะกดติดตามได้ทันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองนับถอยหลัง ห้า วินาทีนะครับครับผมสำหรับท่านที่กดติดตามนะทันนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ท่านจะได้รับชมคลิปของ Nava DIY ทุกๆวัน เราจะนำสาระประโยชน์มาฝากท่านเป็นประจำครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง